รแม็กวันนี้มาร่วมงานครับผมก็ขอาฟังหนังก่อนนะก็วันนี้มากันนี่เลยนะครับบูบิเทิลนะครับเป็นหนังซุปเปอร์ฮีโร่ตัวใหม่ที่แบบว่าอยากให้แบบว่าหลายคนได้ลองเปิดใจดูนะเพราะว่าผมดูแค่ตัวอย่างก็สนุกมากแล้วนะครับแล้วก็ตัวซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยมีความพิเศษหลายอย่างและที่สําคัญเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้คือสามารถดูได้ทั้งครอบครัวด้วยก็อยากแบบว่าฝากภาพยนตร์เรื่องบูบิเทิลด้วยนะครับผมมีจุดไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องเปลี่ยนตัวเองนะจุดพีคเลยอ่ะจุดพีคเลยนะคือว่า ตังในธนาคารเรามันหนื่อพอแบบเราเห็นจานวนเงินเนี่ยมันจะไม่เหลือแล้วนะแล้วแบบผมว่ายุคนี้แบบเราต้องมันต้องยอมเหนื่อยที่แบบดูแลตัวเองหน่อยที่แบบจะกลับมาทํางานได้อะไรเงี้ยครับผมมันก็เรื่องจริงไม่ใช่มุกเรื่องจริงอันนี้ไม่ได้มุกครับเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเฉยวครับผมเรีว่าเราต้องการคือกลับมาเป็นเน็ตคุณหลอกใช่ไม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 ่ขนาดนั้นหรอก็คือว่าเรารู้สึกว่าแบบเอาจริงแบบแต่ก่อนนะผมเห็นเวลาแบบที่แบบเหมือนชอบมีนักแสดงเขาลดน้ำหนักเยอะล้วก็จะรู้สึกว่าแบบแล้วมีคอมเมนต์ในด้านที่่แบบวาเหมือนติ ความผอมอะไรเงี้ยน,นะเราก็ไม่เคยเป็นนะจนแบบว่าตอนที่เราลดอะ่ะผมอะ่ะชั่งน้ำหนักทุกวันแล้วก็รู้สึกแบบมันต้องลงแบบสองสามวันโลสองสามวันโลแล้วก็เออเราเข้าใจคนลวนะที่แบบว่าทำไมแบบเขาอยากลดลงเรื่อยๆจนผมลงไปแตะห้าสิบสามอ่ะออกอากาศไม่ออกครับกินข้าวน้อยลง ใช่คือน้อยด้วยค,คือจริงอะผมผมเป็นคนแบบติดน้ําพวกติดน้ำอโลมไกเยลลี่อะไรเงี้ยเราก็เราก็งดแล้วก็กินกับข้าวให้มันแบบน้อยลงอะไรเงี้ยครับแต่ลูกแตู่กที่นี้ต้องมีโซเชียลไม่เห็นมีลูกไหนที่จะอ้วนกินน้ขึ้นมาเลยนะไม่ผมเอาเอาผมปิดหน้าตลอดอก่อนอาไว้ผมยาวก็จะชอบแบบเอาผมมาปิดหน้าแต่จริงน้ำหนักผมมาช่วงนั้นคือขึ้นไป80ครับเกือบ8ปใช่ครับไม่ปกตินยผมหนัก 74- 80ถึงอยู่แล้วมันขึ้นลงนี้ขึ้นลงนี้แล้วแต่ว่าวันนั้นนนนนมมมััััหกกจแแบบบบรู้สึ มันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบลดลงมาพี่พี่ไม่ตกใจเลยแต่สิ่พี่ตกใจแต่แต่ผิดไม่ใช่ไม่หนูไม่ตกใจใช่แล้วจริงจริงอะใครที่ผมอยากบอกว่าใครที่บอกว่าถ้าไม่ได้ทํางานต้องใช้แบบคุณหรืออะไรเงี้ยก็คือว่ากินแบบมีความสุขไปเยอะแน่ใช้เวลานานแค่ไหนในการลดสามสิบโลผมลงเร็วมากผมลงแรงจริงอะคือเดือนเดียวก็ลงเกือบยี่สิบโลแล้วครับแล้วก็คือสองสองเดือนเนี่ยก็ลงแตะเกือบสามสิบโลมันมีไอดอลไหมไม่มีเลยมีแค่ว่าแบบเรา เราเป็นแบบว่าตอนนั้นอ่ะเราต้องมีที่ชั่งน้ําหนัก่ะทุกชั้นของบ้านเลยคือตื่นมาปุ๊บชั่งเดินปุ๊บต้องชั่งแล้วต้องเห็นเลขที่มันแบบลดลงลดลงเรื่อยๆแต่พอมันแตะห้กสามลูกเนี่ยมันเหมือนแบบมันหน้าแห้งตัวแห้งอะไรเงี้ยครับผมแล้วพอเราเริ่มรีวิวของกินอ่ะมันก็ทําให้เราแบบกลับมาแบบกินหยุดหยุดกินไม่ได้ลวตอนนี้ใช่คือแบบสุขภาพแปลว่ามันจะเสียไม่มีเลยส่วนส่วนตัวผมมองว่าของผมเนี่ย ตอนที่ผมน้ําหนักน้อยอะ่ะรู้สึกว่าสุขภาพมันดีแบบ<ม>ดีมากตัวผมนะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันกลับมาแบบลุกง่ายวิ่งโหนปีนแล้วก็แบบเฮ้ยรู้สึกร่างกายเรามันแข็งแรงกว่าแต่ก่อนเยอะมากอะไรเงี <ผม S 1> ้ยพอเรากลับมาแบบว่าเปี่ยนแล้วคุณชมว่าอะไรบ้างฮนะโอ้โหคนที่เขชมว่าแบบไม่ค่อยมีคําชมนะพี่ไม่ก็มีชมบ้างก็แบบว่าเหมือนแบบว่ามันก็เป็นแบบเป็นกระแสเป็นพักๆบ้างอะไรเงี้ยที่แบบว่าเหมือนเราแบบไปยืนแบบกิ๊กรอถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันก็แบบเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยคนก็จะชมว่าแบบ เหมือนส่วนใหญ่คนเขาจาไม่ได้มากกว่าอะไรเงี้ย<อ>เขาก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ย<อ>เหยมือนแบบเด็กๆรุ่นใหม่บางคนนะคือเขาเนึกว่าผมมายังอายุน้อยอยู่<อ>แต่ชิงๆผมมา30กว่าแล้วอะไรเงี้ยพอหลายคนรู้ก็แบบตกใจเหมือนกันรู้ว่าแบบพอเราน้ําหนักลงอะเหมือนมืนมันดูเด็กกว่าตอนปก<อ>ต,ต,ติด้วยอะไรเงี้ยวันที่ไ,ไปตัดผมสั้นเท่านี้ความรู้สึกในวินาทีนั้นเป็นยังไงอยากตัดใจสขาขาดเลยครับผมตอนตอนตอนที่ว่าผมผมยาวเงี้ยแล้วก็แบบต้องตัดผมสั้นอะแต่ก่อนเนี่ยผมจะไม่ค่อยยอมตัดผมนะจะชอบให้ผมยาวอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังก็ผมรู้ว่าผมแบบ เขาจะให้ตังค์เรานะเราแบบมันเลยจะตัดว่ามันเลยจะตัดว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาตัดินเขาใช่ครับผมชีวิตนี้ขับเคลื่อนได้ด้วยเงินจริงๆก็คือว่าพอตัดผมปุ๊บแบบเฮ้ ค่าบัญชีไว้อะไรเงี้ยมนทำให้เราแบบเริ่มรู้สึกแบบมีแรงดูแลตัวเองหน่อยแล้สึกเหมือเวลางานเข้ามาเขาจะทุ่มค่าตัวตัวเลขกับเราค่อนข้างเยอะที่เราให้เปลี่ยนลุกนู่นนี่นั่นไม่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 ต้องเยอะมากครับผมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเยอะมากก็ไปแล้วครับเดี๋ยวนี้เขาทุ่มเขาทุ่มตัวเลขกัเยอะเพื่อให้เรากลับมาหลอกอะเหมือนอ้อนวอนว่าเนีกลับมาหลอกเหมือนอย่ี้ให้ตัวเลขอย่างนี้มันจะอย่างนั้นปะมันมันจะเป็นแนวแบบว่าประมาณนี้มากกว่าว่าแบบงานไหนเราคุยกันว่าเราตั้งเป้าว่างานเนี้ยเราอยากได้ สภาพตัวเราเหมือนเหมือนใครเหมือนอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามแบบทำกันบ้านเรื่องนั้นให้ได้อะไรเงี้ยเรื่องช่วงประมาณเกือบปีครึ่งครึ่งปีที่แล้วเนี่ยผมจะจริงจังเรื่องเรื่องน้ําหนักหน่อยก็คือเหมือนแอบว่าถ้าแบบเขาบอกว่าเฮ้ยเหมือนประเทศนี้เขาจะชอบคนผอมมากเราก็จะลดแบบตุ้มเดียวเลยเพื่อให้แบบมันดูเรียบผอมหมดทั้งตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ทําไม่ได้แล้วนะตอนนี้รู้สึกว่าแบบของกินอร่อยอ <laughs> ลหยุดกินไม่ได้แล้วครับแล้วอร่อยแล้วตอนนี้งานเข้ามาเยอะขนาดไหนอืมเอาจริงเนี่ยผมผมต้องบอกจริงผมยังเป็นคนที่แบบ โชคดีมากนะที่แบบว่าคือช่วงที่แบบสภาพอย่างนี้หรือสภาพอย่างงู้นอ่ะมันก็ยังมีแบบผู้ใหญ่ที่ใจดีที่แบบว่าให้โอกาสเราตลอดแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราว่าเราแบบอยากอยากรับอยากทํำไหมอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็คือว่าผมใช้วิธีแบบเด็กขาดก็คือแต่ก่อนน่ผมจะไม่ค่อยรับงานพอผมรับปุ๊บผมมีเงินก้อนนึงปุ๊บผมก็หยุดทำล้วอนนี้ผมก็ให้วิัดการผมครับเข้ามาดูแลก็คือเขารับแม่งทุกอย่างเลยตอนนี้ก็คือโปรโมว่าต้องหางานแล้วใช่ตอนที่ประสอ่ะตนนี้เราบอกว่า ใช่ไม่มีผู้จัดการตอนนี้เราก็ไปแบบไปตัดสินใจผิดนะครับไปตกลงกับเขาว่าแบบเฮ้ยเราจะทํางานหนงครึ่งปีแล้วเขาว่ารับทุกอย่างเลยะอละไรเงี้ยหนึ่งปีหลังนี้มีจองตัวกี่งานแล้วเยอะไหมจริงก็ตอนตอนหลังก็มันก็เป็นเป็นเ,นเรื่องปกติของเรานะที่แบบมันจะมีแบบงานเยอะบ้างลดลงบ้างเป็นเรื่องปกติมันก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบเราเริ่มได้พักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยเพราะผมก็ไม่เคยแบบทำงานติดกันขนาดนี้มาก่อนเลยในมุมไหมว่าขนาดเราไม่มีผลงานทีงหน้าจอแต่เรามีงานตลอดใช่ผมผมยังเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรา เราเราก็งงเราไม่่อยงงแต่ผมอะในจังหวะชีวิตอะเจอเรื่องแบบนี้บ่อยก็คือหนึ่งอะเรายังได้โอกาสจากผู้ใหญ่หลายๆคนแล้วก็แบบหลายๆคนที่แบบว่ายังชอบในเรื่องแฟนฉันเงี้ยส่วนใหญ่แบบว่าแฟนแฟนขับผมจะเป็นคนที่แบบอายุเยอะหน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมสินค้ามันเปลี่ยนไปด้วยไหมครับสินค้าต่างๆเปลี่ยนแต่ก่อนเนี่ยสินค้าที่ผมรับปีนี้เป็นสินค้าที่ผมไม่เคยคิดจะรับมาก่อนเลยทั้งทั้งชีวิตนะแต่ก่อนที่ผมจะไม่รับเลยอะไรที่ต้องแบบ ใช้ทาหน้าอะไรที่ทาตัว,วหรืออะไรตัวสวยงามเนี่ยผมพูดแต่ก่อนแด่ขาดมากเรื่องว่าแบบเราไม่ได้ใช้อะมันก็รับไม่ได้ฮะตอนนี้นะอันนี้ก็คือเหมือนเหมือนพวกเหมือนประมาณว่าอะไรนะเจ้าของสินค้าเขาโอนตังค์มาให้ <c oughs> แล้วก็ให้เราใช้ของฟรี <c oughs> ผมก็ทามันทั้งตั้งแต่หัวจนเท้าเลยพี <c oughs> ทาทั้งวันเลยครับพอแบบว่าได้ตังค์ใช่ไหมผมก็ผมก็เลยทาสินค้าทุกอย่างแล้วก็ทดลองใช้จริงอันไหนเราไม่แพ้อันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงๆมันก็ใช้ได้นะเพราะแต่ก่อนเนี่ย มันรู้สึกว่าเราแต่งหน้าปุ๊บเราก็แพ้เราฉีดสเปรย์เราก็แพ้เหมือนต้นหลังเนี่ยมันมีสินค้าที่มันเป็นออร์แกนิกมากขึ้นธรรมชาติมากขึ้นเราเลยได้แบบทดลองใช้แล้วก็เหมือนต้นหลังเนี่ยพวกแต่ละสินค้ามันแบบว่ามันต้องผ่านออยผ่านอะไรที่ดีมากอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ลองใช้อนไนที่เราใช้แล้วมันไม่แพ้แล้วก็มาบอกต่อคนอื่นได้ให้ให้ความมั่นใจไปถึงว่าเราจะรักษาลุคนี้ใะไดีกับไม่กลับไปแบบเดิม ผมว่าถ้าถ้ามันหมด <c oughs> หมด,หมดสัญญาหมดอะไรเงี้ยแล้ <c oughs> ผมก็ไปเลยคนระับผมขับเคลื่อนด้วสัญญากันใช่ครับ <c oughs> ผม <c oughs> สัญญาไม่ไม่ไม่นานหรอก <c oughs> ก็คือว่าเรา, <c oughs> เราทํางานอ่ะตอนแรกเราคิดว่าเราจะทํา6เดือนแต่พอทําจริงมันก็แบบเวลา6เดือนปีนี้มันไวมากนะ <c oughs> เมือนรู้สึกว่าเวลาช่วงหลังเนี่ยพอเราอายุเยอะมันไวมากมันผ่านไปไวมากเลยคิดว่าแเออลองทําให้ได้ละสองสามปีดูเลยไม่ชอบแบบคนชมเมื่อเราหลอ โอผมผมว่าการดูแลตัวเองนี่มันเหนื่อยมากเลยครับแล้วเรา <c oughs> เราชอบตัวเองในแบบนี้หรือว่าแบบก่อนหน้านี้ผมอะถ้าถ้าชอบในแบบก่อนหน้านี้คือมันมีความสุขตรงที่ว่าเราได้กินทุกอย่างแล้วผมกินขนมกินเยลลี่กินอะไรถึงแบบผตีสามตีสี่ทุกวันอะนะแต่ว่าตอนนี้คือมันก็ต้องแลกมาก,กับด้วยการที่แบบดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยีว่งสาราหล่อล้อคือสิ่งสารละสัตว์คุณนหน้าเราไหมคะตอนนี้ไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้นหมะเฮาตอนนี้มะเาหรอมนอมมากมาเพราะเราหล่อนี่นะแม่มะเามนคกว่า,<ส>าแบบ <สา S 1> ใครตัวผมผอมเดินมาอะไรเงี้ยเพราะตอนตอนนั้นผมผอมจริงใช่ผมอยากแสดงว่าแฟนก็ต้องตุ้ยจำนักกินลุกนี้เพราะว่าฉันค่ะแตไม่ได้เห็นเพราะว่าเขาอยู่ไม่นานแต่ผมว่าถ้าถ้าสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็ได้เห็นอีกอ่าอ๋อรือว่าเพราะเราหล่อแล้วเรามีแฟนไงเพราะเพราะเรามีแฟนเราเลยหล่อหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมจริงเนี่ยผมหล่อแต่เกิดแล้วครับแต่ผมไม่หล่อมากขึ้นก็คือก็คือว่าผมแบบเหมือนเปลี่ยนเป็นช่วงอายุเราช่วงนี้แบบอยากทำกันบ้านเรื่องผอมเราก็ผอมเราอยากแบบว่า ตัวใหญ่แล้วก็อยากตัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือพยายามจัคุมให้มันขอไม่ได้นานที่สุดนะแบบ่นผม้ลาเคยใช่ครับตัวผมอาจจะแบบไม่ไม่ได้คั่งขนาดนั้น,นะนะเป็นแบบผมเป็นคนที่แบบจริงจังนะครับผมในความรักแล้วก็แบบให,ให้ให้ทุกวันเนี่ยมันสําคัญหมดอาจจะไม่ได้เป็นแบบคนที่แบบวิววาหรือแบบดูแบบคั่งเกินในตัวผมนะไม่ได้เป็นขนาดนั้นเลยแล้วรันมันเริ่มต้นจากอะไรมันเริ่มต้นจากตัวผมรู้สึกว่าแบบเราก็แก่แล้วด้วยนะแล้วก็เรามีโอกาสได้ได้คุยได้เจอกันอีกอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบ มันก็เป็นอะไรที่ดีนะพี่มันพอแต่ก่อนเนะี่ยเราจะชอบติดว่าแบบชอบอยู่คนเดียวมากชอบแบบไม่ได้คุยกับใครอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเอาจริงมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเวลามันยังไงมีมันก็รู้สึกดีกว่านะมันมีความสุขดีคับพู้อะไรบอกว่าแบบหาผู้หญิงที่เข้ากับสตล์เรายากเข้ากับเรายังไงอยากเอาจริงเราสองคนไม่ได้ไม่ได้เข้ากันได้เลยนะเราเราผมจะบอกให้ว่าผมรู้สึกว่าแต่ก่อนเนี่ยทุกคนจะพูดว่าคนสองคนอ่ะมันต้องมีอะไรที่คล้ายกันมันเลยจะอยู่ด้วยกันได้หรืออะไรเงี้ย แต่ผมบอกแค่ว่าพอมาเจอจังหวะชีวิตจริงๆมันมันไม่ใช่เลยมันกลายเป็นสําหรับผมเน่ยไม่ได้มีอะไรถ้าถ้าตามที่แบบความรู้สึกที่แบบว่าเราได้คุยกันนะไม่ได้มีอะไรคล้ายกันเลยนะครับ,ปร,บรประทับใจอะไระทับใจอะไรอ่ะก็คงเป็นคนที่แบบนิสัยดีแล้วก็น่ารักมากๆใช่งงก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบตอนหลังเราทํางานใช่ไหมล้วก็มีทั้งแบบได้คุย แล้วก็ไม่ได้คุยเหมือนที่วันนั้นอะ่ะผมะไม่ได้เปิดตัวอะไรนะแต่คือเราก็ตอบตามจริงเพราะว่าเหมือนสถ,สถานะอะไรเนี่ยเราก็แบบไม่ได้มาถามขอกันแล้วอะ่ะตัวผมก็โตแล้วแล้วผมก็ไม่ใช่คนมุ้งมิง้งแล้วก็แบบรู้สึกเขินนะถ้าต้องมานั่งแบบถามว่าแบบเป็นกงเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าแบบสําหรับผมมันคือเกินจุดนั้นแล้วด้วยแล้วก็เราก็แบบไม่ได้คุยกับใครเลยอะไรเงี้ยก็คุยอยู่คนเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าเออ มันไม่ไม่ถึงมันไม่เคยตกลงว่าเป็นคบกันหรือแฟนกันแต่สำหรับผมมันก็เหมือนนะเรื่อที่จะพูดเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีคนคุยแต่เราก็ไม่เปิดเผยว่าเราคุยกับใครทำไมคนนี้เราถึงแบบเปิดเผยคือคือช่วงนี้ช่วงนี้ผมคุยคุยกันตัวผมก็คุยจริงๆนะผมก็คุยกันแบบจริงๆแล้วก็คนถามเยอะอะไรเงี้ยคนถามเยอะมากเราก็ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วก็ตอบตามจริงอ่ะคือผมอาจจะไม่ได้หวานเหมือนคู่อื่นใี่แบบว่าหรือทําอะไรให้มันดูสวีทอะไรเงี้ยตัวผมนะก็แบบอาจจะไม่ได้ค่อยลงอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็คือตอบแบบจริงๆว่า ถ้าต,ตอนนี้เราคุยเลิกคุยอยู่คนเดียวแล้วเ,เราก็แบบมีอยู่คนเดียวอ่ะมันก็คือคนคุยกันอะ่ะมันก็เหมือนน่ะมันก็ไม่ต่างจากแฟนอะไรเงี้ยนะสำหรับผม<ใ>น,นะแคปชั่นที่ลงแต่ละอย่างก็คือบอกว่าดูหวานมากอย่าง last ที่บอกแฟนฉันไม่ใช่แค่หนังแฟนฉันเอาอแฟนฉันอันนั้นเป็นเป็นสไตล์เขาใช่ไหมที่เราชอบลงน่ารักน่ารักที่เขาเขาเป็นคนที่ชอบเม้นอะไรที่แบบดูแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าตัวผมอาจจะไม่ค่อยได้พิมพ์หรือเม้นอะไรแนวนั้นก็คือว่ามันก็คงเป็นอะไรที่แบบทําให้ แฟนๆหลายคนรู้สึกว่าได้อ่านแล้วก็รู้สึกแบบยิ้มไปด้วยอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับผมเลยคนีไก่รอเอตลอดไม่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 ผมว่าตัวผมอาจจะแบบสภาพนี้ได้ไม่นานอะไรเงี้ยก็คงแบบเป็นเปลี่ยนกันไปบ้างเอาจริงก็ยังรู้สึกว่าแบบตัวเราอ่ยยังต้องมีความตลกไปด้วยเพราะมันคือชีวิตประจําวันของเรานะที่แบบเราเราอาจจะแบบกิ๊กหล่อไม่ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วมันก็อาจจะมีสลับสลับกันบ้างอะไรเงี้ยคุณบอกไหมคะว่าขอ,ข,อข,อขอให้คนอยูอใ่ในสภาพนี้มีมีก็มีมีบ้างที่บอกว่า พี่นิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมก็แบบว่านิ่งได้ไม่นานหรอกแต่จริงชีวิตผมเป็นคนที่ถ้าช่วงจริงจังก็จริงจังนะเวลาแบบตลกก็จะตลกเวลาเครียดก็อาจจะมีเครียดบ้างอะไรเงี้ยครับผมแล้วคนนี้จริงจังมัแล้วคนนี้จริงจังนะจริงจังจริงจังจริงจังอยู่แล้วจังอยู่แล้วโอ้โหหลักๆหลักๆแล้พี่ถามอย่างว่าด้วยความที่เราเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันเนี่ยเราอยากจะพาเขามาอยู่ในโลกของเราแล้วเราอยากม่ในโลกของเขาเลยผมว่าอันนี้ผมสิ่งที่เมื่อกี้ผมยังพูดไม่จบก็คือว่าประมาณว่า มันแปลกมากตรงที่ว่าเราอาจจะไม่ได้มาอยู่แบบโลกเดียวกันมากเพราะว่าเราเราเราความเห็นไม่ตรงกันหลายอย่างแต่ว่าไอไอสิ่งนี้มันแปลกดีที่แบบรู้สึกว่ามันทําให้เรายังคุยกันได้อยู่สําหรับผมก็คือว่าไอเรื่องนี้แหละที่แบบเราปรับความเข้าใจกันไม่ได้สักทีคุยกันไม่ได้เถียงกันตลอดมันเลยอยู่กันนานนะมันแปลกดีมันไม่เหมือนคู่อื่นนะผมว่าเราีกันตลอดแบบคือแบบอาจจะเถียงเรื่องงานเนี่ยผมจริงจงผมก็อยากทํางานหลายครั้งนะแต่ว่าด้วยความที่แบบความคิดเราอาจจะยังแบบไม่ได้ตรงกันร้อเปอร์เซ็นต์เขาก็แบบเป็นหัวคิดที่แบบว่า เก่งมากๆคนหนึ่งนะที่เพราเขาชอบคิดงานเองเหมือนกันเราก็ชอบคิดงานเองแลยเพราะมันอยู่ด้วยกันมันเลยแบบเริ่มงานกันยังไม่ได้เราเลยรู้สึกว่าถ้าลงอะ่ะเราลงอะไรที่มันเป็นธรรมชาติน่ารักเหมือนสิ่งที่เราชอบคล้ายกันนะ่ะมันจะมีเรื่องดนตรีเรื่องเพลงที่เราชอบการร้องเพลงชอบดนตรีนยะผมว่าก็อาจจะให้คนได้เห็นมุมนี้มากหน่อยมากกว่างานลเลยแสดงว่างานคู่ว่ามีติดต่อเข้ามามีมีม,มีผมว่าถ้าวันหนึ่งเราเราคุยกันรู้เรื่องขึ้นนะแบบยอมที่จะแบบว่า คนละครึ่งอะไรเงี้ยตัวผมจริงก็ยอมนะก,ก็เดี๋ยวเราก็อาจจะได้เห็นแบบงานที่มาขึ้นแต่ว่าผมว่าจริงว่าการทํางานที่เดียวของเราก็อาจจะเป็นงานที่แบบเกี่ยวกับด้านเพลงด้านดนตรีด้านแบบว่าตลกตลก,ตลกอะไระเ,รไง,เง,งี้ยครับผมมามารู้จักสิสาราสัตว์ของเราไม่ไม่เพราะว่าคือผมรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงปแปลกเนี่ยเราต้องดูแลเองอะนะพวกสัตว์เลี้ยงปแปลกแบบ แต่และคนไม่ได้ไม่ได้ชอบเหมือนกันหมดนะครับผมเหมือนว่าผมยูดีผมจะอุ้มตัวเฮ e ไปเซอร์ไพรส์แล้วเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนนะฮะเราก็ต้องตัวเฮ e, หรือว่าตัวอะไรแปลกๆเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเลี้ยงของเราเองเหมือนเดิม <c oughs> ครับผม <c oughs> ถ้าเราเราพาเขามารู้จักมน,น้องเราั้มตัวเฮถ้าถ้าตัวแปลกมากจริงจะไม่ไม่ได้ค่อยแนะนําให้ใครรู้จักอยู่ครับเออตั้งแต่พี่ฟังว่ามุมโรมนติกตัวไหนกันนะมุมโรมนติกผมหรอผมว่าหรับผมเนี่ย ไม่คยมีหรอกไม่คยมีไม่ค่อยมีผมต้องพูดจริงๆว่าแบบว่าเราเราไม่ได้กลัหวหกนะแต่ว่าเราเรามีความสุขตัวผมมันมีความสุขที่มันเป็นแบบนี้แหละที่แบบเหมือนมันเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล,แล้วมันใช้เวลานานถึงสถานะตัวผมจะไม่ไม่ขอกันไม่ให้กันมีช่วงเวลาที่แยกย้ายมีช่วงเวลาที่กลับมาแต่คือตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบเราคุยกันอนะ่ะมันก็มีความสุขที่เราเป็นอย่างงี้กันนะครับผมโอโอ้ผมผมจริงๆก็ มีช่วงที่ผมไปจิบหลายรอบอยู่ครับผมจนแบบว่าตอนหลังเรารู้สึกว่าแบบว่ามันต่างคนก็ต่างไม่ได้คุยกับใครอะนะแล้วเราก็ได้ได้โอกาสมาคุยกันแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบมันดีแบบไม่ได้คุยกันอะตอนที่จิบหลายรอบมันเหนื่อยไหมอะไม่เหนื่อยหรอกไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเหนื่อยตรงที่เถียงกันมากกว่าแล้วคุยดนถึงคิดกันอะไม่มีครับเรายังไม่ได้คิดอะไรกันขนาดนั้นไม่ผมผมพูดแบบจริงๆแล้วไหนบอกว่า12สองจามเป็นวัน ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวอย่างอย่างที่ว่าเขาเล่นมุกว่าวันที่12สิงหาอะไรเงี้ยตัวตัวผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ให้วันนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าวันนั้นมันเป็นเป็นวันที่ของครอบครัวอีกอย่างหนึ่งนะตัวผมยางมองว่าแบบว่าเออ13ก็ได้แล้วครบหรือแบบว่าตัวเราไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องระบุวันอะไรกันขนาดนั้นแค่ว่าคุยกันแล้วมีความสุขนะผมว่ามันก็โอเคแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่น่ารักน่ารักชอบพิมพ์อะไรดูน่ารัก ผมผมว่าน่ารักนั่นแหละน่ารักน่ารักแล้วก็แบบนิสัยดีแล้วก็ชอบร้องเพลงด้วยชอบร้องเพลงชอบทาดนตรีอะไรเงี้ยผมก็คนแบบชอบเวลาเขาร้องเพลงมากๆเพราะเขาร้องเพลงเพราะมากก็อยากให้แบบหลายคนได้เห็นไอ้ด้านที่เขาแบบร้องเพลงมันมันน่ารักเก่งมากอะไรตัว่อี่เียเายอมไม่ยอมเป็นแฟนยอไม่มีผมผมไม่มีผมบอกจริงเรื่องหล่อมนเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ไม่ไม่ผมยอมผมยอมก็คือผมรู้สึกว่านั่นแหละมันมันแปลกตรงที่ว่า เราไม่ได้คิดกันได้ทุกเรื่องเราไม่ได้คุยกันได้ทุกเรื่องเรื่องงานเราความเห็นไม่ตรงกันแต่เราน่าจะเป็นแค่เรื่องคําตอบง่ายๆเลยก็คือว่ามันอาจจะแค่มีความสุขในการคุยกันมันก็โอเคแล้วนะครับมก็มีมีบ้างนะการคุยไม่รู้เรื่องของเราอะแต่สําหรับผมมันว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าเราจริงๆผมเราก็ไม่ได้อายุน้อยกันแล้วนะคู่แล้วก็แค่รู้สึกว่าแบบ ถ้างานไหนความคิดไม่ตรงกันอะไรเงี้ยเราก็แค่ไม่ทำแค่นั้นเองใช่ครับผม้เเป็นงาคนแบบแซวเราเยอะนะครับผมแซวแซวจริงๆอะแซวตั้งนานแล้วแซวตั้งแต่ทั้งตอนยังไม่ได้คุยทั้งตอนคุยเนะี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักแต่สิ่งสําคัญที่สุดเลยที่อาจจะไม่ได้เห็นผมวือหวาม,มากหรือผมที่แบบว่าต้องลงอะไรแบบเยอะอะผมอะเพราะว่าผมผมรู้สึกห่วงความรู้สึกคนนะการที่ว่าแบบว่าผมถึงเราจะมั่นใจในในการคุยกันแค่ไหนมั่นใจในความ มันคงแค่ไหนแต่ผมยังรู้สึกว่าแบบมันมีตัวอย่างให้เห็นหลายๆคู่นะพว่าแบบอย่าไปตัวผมอาจจะไม่รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปหวือหวาอะไรเกินเพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งอะ่ะพอคนผิดหวังหรืออะไรอะ่ะเราเดาไม่ถูกหรอกว่าชีวิตสองคนมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างมันกลัวทาให้คนอื่นผิดหวังอนะไรเงี้ยก็รอให้เวลามันแบบเป็นตัวที่แบบค่อยๆทาให้เห็นอะไรมากขึ้นมากขึ้นดีกว่าแล้ววันนี้ถือว่าเรียกแฟน โอ้ oh, ผมไม่เคยเรียกกันอย่างนั้นเลย uh oh. ตัวผมนะไม่เคยเรียกกันเลยจริงแต่ว่าสถานะ <c oughs> มันเหมือนกันสถานานะเนี่ยมันไม่ต่าง <c oughs> <c oughs> ใช่โอ oh, สถานะมันก็คือเหมือนแฟน <c oughs> เหมือนอะไรทุกอย่างอแต่ว่าแบบตัวตัวผมไม่ใช่เป็นคนที่แบบ แฟนจ๋าอะไรเงว่าแสดงว่าแสดงว่าทุกวันนี้ก็คือทําทุกอย่างก็คือเหมือนแฟนกันเหมือนสำหรับผมอะก็คือเหมือนเรากลับมาคุยกันครั้งนี้คือแบบมันก็คือเหมือนอะเราไม่ได้ไม่ได้ต่างคนไม่ได้มีใครนะรเรามีแค่คุยกันสองคนอะมันก็คือมันไม่ต่างก็ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนี่ยแล้วพี่จะพาดหวัว่าได้ว่าอะไรบ้างแม่ก็เห็นโอ้เห็นเห็นจริงๆอย่างวันนั้นที่ว่าเห็นทุกคนพาดว่าอะไรนะเปิดตัวอะไรเงี้ยวันนั้นน่ยผมเหมือนน้องๆก็ถามในตอนผมไลฟ์แล้วเขาก็ถามผมผมก็ไม่รู้ตอบงจริๆรับผมนี่คือ สภาพผมสองคนอ่ะ<ส>ผมต้องเรียกมันอย่างเงี้ยสภาพสภาพของเราสองคนอ่ะมันไม่ใช่แบบเด็กที่มากุก๊กกิ๊กแล้นะมันก็คือสําหรับผมมันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ต่างจากแฟนและแค่ว่าทุกอย่างว่าแบบใครจะเรียกอะไรก็ได้เลยนะผมก็คือแบบเหมือนมีความสุขที่ได้ได้คุยได้เจออะไรนะมันก็มีความสุขมากมันชื่อหัวใจใช่ไหมดีก็คือก็ดีดีดีดดดมาก <laughs> <laughs> เราเรียกว่าอะไรอ่ะนะไก่ไก่ซะเลื่อเรื่กแม่มาบางทีก็ก็แน่าเรียกก็แน่าจะมีมีคำว่าว่า น่าจะเคยมีเรียกบ้างนะครับผมแล้วกมกำลังนึกอยู่ตัวนั่นน่าจะเรียกตัวเหมือนกันเลยตัวเขาเรียกผมเรียกผมพี่ต้องเป็นแค่ตัวเองนะตัวเองเห็นไม่ได้ไม่คนรถามเลยค่ะคือแบบว่าที่จังหวัดเดียวกันเนาะหรือว่าแฟนเก่าของปี่ใค่สักคนใช่ไหครับผมมันจะประจักษ์ประเจติสวัสดิการแบบมีคนรู้ใจพร้อมกันแบบว่าใช่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วตัวตัวผมก็ได้ไปดูนะครับผมแล้วก็อะไรแต่ผมมองว่าแบบ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราเราต้องทุกคนต้องให้เกียรติกันนะแล้วก็ต้องมองว่าถ้าเขาแบบเป็นคู่ที่น่ารักเราก็ต้องเปิดใจแล้วก็คือทุกคนแบบน่ารักหมดอะไรเงี้ยครับถ้าทุกคนเขาจะได้ทํางานด้วยกันหรือว่าแบบส่งเสริมกันเราก็ต้องให้กําลังใจแล้วก็รู้สึกแบบต้องยินดีเขาอะไรเงี้ยครับผมไม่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 ผมผมโตแล้วผมอายุ30แล้วผมแบบจริงๆไม่ได้คิดเรื่องอะไรพวกนี้เลยนะไม่ใช่คอนเทนต์เนาะไม่ใช่คอนเทนต์ไม่ใช่ไม่โต้โต้อะไรอ๋อไม่ไม่ไม่ ผมอะ่ะไม่ไม,ไม่ไม่ใช่คอนเทนต์อะไรสักอย่างผมค,คนไม,ไม่ไม่โกหกคนอยู่แล้วเหมือน<ต>ผมบอกค่ะเหมือนเหมือนความรู้สึกเราเป็นยังไงแล้วก็บอกอย่างนั้น<ต>เราคุยกันยังไงเราไม่ได้ตกลงอะไรเราตกลงอะไรกันเราให้เกียรติซึ่งกันและกันมันก็เป็นแบบตามที่ผมบอกอย่างนี้สาวๆอกหักทั้งประเทศนะคะโอยไม่อกหักเราใช่สภาพผมมีคนอกหักเลยทำไมไม่หรอกก็คือผมรู้สึกว่าผมก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ผมไม่ได้แบบมีแบบไม่ได้มีแบบเหมือนถ้าเรียกก็เหมือนถ้าคนเรียกแฟนใช่ไหมก็ไม่ได้มีคนคุยที่แบบ อย่างนี้มันนานมากแล้วด้วยนะผมก็รู้สึกว่าแบบทุกคนก็ต้องแบบยินดีพวกเราด้วยนะอะไรเงี้ยใช่เหมือนที่แบบเวลาผมเห็นคู่ใครเราก็ต้องยินดีดีใจกับเขาเรื่องแต่งงานเลยเรื่องแต่งงานต้องดูให้ให้รอดก่อนต้องให้สองคนอยู่กันรอดก่อนนะครับผมใช่เห็นภาพเขาเป็นเจ้าสาวเราเลยไหมผมเห็นภาพเลยครับผมว่าต้องเห็นภาพที่ว่าทํางานคู่กันให้ได้ก่อนแล้วก็ไม่เถียงกันแล้วก็แบบว่าคุยกันรู้เรื่องเคลียร์ทุกอย่างก่อนเนี่ยผมว่ามันก็อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตใช่ตัวผมว่าอาจจะอายุเยอะแล้วแต่เขายังอายุน้อยกว่า ก็อาจต้องให้เวลาอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับผมดีเลิกเข้ไปใจใจดูยังอีเลิกเข้าไปทุกฝั่งันเหมือนเดินโจมตีว่าแบบมาเปมืงหลังเราต้องการที่จะแบบอะไรยังไม่ก็คือคืออยากบอกทุกคนเลยนะว่าผมส่วนตัวเนี่ยผมก็ไปอ่านคอมเมนต์นะครับผมหลายคนที่ไปผมบอกว่าอยากอยากให้บอกว่าคนคลายนะอย่าไปเครียดอย่าอย่าไปแบบว่าอย่าไปอย่าไปเปรียบเทียนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องต้องให้เกียรติทุกคนคือถ้าใครดูอะไรแล้วนี่เราก็แค่แบบอยู่เฉยไปก็ได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวผมก็ ต้องให้เกียรติกันอยู่แล้วแล้วก็เขาก็ไม่ได้แบบมาโจมตีอะไรฝั่งผมเลยนะครับผมฝั่งเขาก็น่ารักในแบบของเขานีก็ต้องเปิดใจแล้วก็ให้เกียรติกันและกันทุกคนด้วยครับผมโอเคตอนนั้มีแฟนแล้วมแบบีแฟนแล้วใช่